สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะจะมานำเสนอเกี่ยวกับ ERAS protocols นะคะ ERAS protocols คืออะไรนะคะ ERAS เนี่ยย่อมาจาก Enhanced Recovery After Surgery นะคะ ซึ่งจะกล่าวถึงโปรโตคอลที่นำมาใช้ในโรงพยาบาลนะคะ เพื่อที่จะมุ่งเน้นให้ผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในระยะ pre-operative intraoperative แล้วก็ post-operative เนี่ย จะเป็นโปรโตคอลที่ส่งเสริมให้ผู้ป่วยเนี่ยมี surgical stress ที่น้อยที่สุดนะคะ แล้วก็ improve physiologic function ให้กลับมาเร็วที่สุด แล้วก็มี recovery time ที่สั้นที่สุดนะคะ อย่างที่ได้กล่าวไปนะคะ ใน ERAS เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 3 เฟสค่ะ ได้แก่ pre-operative intraoperative แล้วก็ post-operative นะคะ อย่างเช่นอะไรบ้างนะคะ ในระยะ pre-operative เนี่ยก็อย่างเช่นมีการให้ education นะคะ มี early discharge planning นะคะ มี no selective bowel preparation นะคะ มี VTE prophylaxis antibiotic prophylaxis นะคะ ใน intraoperative เนี่ยก็อย่างเช่นการมี warming นะคะ มี multimodal analgesia นะคะ แล้วก็มี surgical techniques ที่เหมาะสมนะคะ การหลีกเลี่ยงการใส่ prophylaxis NG tubes แล้วก็ drains นะคะ แล้วก็ perioperative fluid management นะคะ ส่วนในระยะ post operative เนี่ยก็จะมุ่งเน้นถึงเกี่ยวกับเรื่องการ early feeding นะคะ แล้วก็ early ambulation นะคะ พยายามถอดสายที่ติดตัวผู้ป่วยไม่ว่าจะเป็น catheter อะไรต่างๆนะคะ ออกจากตัวผู้ป่วยให้เร็วที่สุดนะคะ แล้วก็มี discharge criteria ที่ชัดเจนนะคะ รวมถึงมี post operative pain แล้วก็ nausea vomiting มี management ที่เหมาะสมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพโดยรวมของ ERAS นะคะ ต่อไปจะเป็น supportive evidence นะคะ ว่า paper ที่พวกเราหามาเนี่ยเขามีการกล่าวถึง ERAS ว่ายังไงบ้างนะคะ อย่างอันนี้เป็น randomized control trial นะคะ ที่จะเปรียบเทียบการใช้ ERAS protocol แล้วก็เปรียบเทียบระยะเป็นระยะเวลาที่นอนโรงพยาบาล length of stay นะคะ เขาก็บอกว่าการใช้ ERAS เนี่ยมันจะเห็นผลว่ามีlength of stay ที่ลดลงอย่างมี significant นะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็น meta analysis อีกฉบับหนึ่งนะคะ ที่จะเปรียบเทียบการใช้ ERAS เนี่ยนะคะใน colorectal surgery นะคะ เขาก็บอกว่ามันค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะว่าจะช่วยลด length of stay ของผู้ป่วยได้จริงๆนะคะ แล้วก็ERAS เนี่ยก็จะทำให้patient เนี่ยมีความปลอดภัยแล้วก็มี lower morbidity นะคะ รวมถึงลดการ readmission rate ด้วยค่ะ
ต่อไปนะครับก็จะเป็น disprove evidence ของการทำ ERAS นะครับ ก็คืออันนี้เป็น paper ที่เขาได้บอกไว้นะครับว่า ในการทำ ERAS เนี่ยครับ อาจจะเกิด major หรือ minor complication ได้นะครับ ซึ่ง length of stay ครับ พวก complication อย่างเช่น anastomotic leakage หรือว่า bowel ileus เนี่ยมันสัมพันธ์กับ การเพิ่มขึ้นของ length of stay นะครับ มาดู paper ต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นการเป็น multi center study นะครับ ก็คือเขาได้กล่าวไว้ว่า ในช่วง post operative phase นะครับ จาก study ก็คือไม่ได้มีการทำ ERAS อย่างดีเท่าที่ควรครับ ก็เลยมีปัญหาในการ discharge คนไข้ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่าหลังจาก 3 วันนะครับ ผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ยจะ recover ได้นะครับ พร้อมที่จะกลับบ้าน แต่ว่าด้วยเนื่องจากโปรโตคอลของทางโรงพยาบาลเนี่ย ทำให้เวลา discharge ส่วนใหญ่ของคนไข้เนี่ยจะอยู่ที่ 5 วันครับ ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเพิ่ม length of stay ของคนไข้โดยใช่เหตุนะครับ และทำให้เสี่ยงต่อการเกิด complication ตามมาทำให้ระยะเวลาการอยู่โรงพยาบาลของคนไข้เนี่ยยิ่งเพิ่มมากขึ้นครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็น ERAS ในโรงพยาบาล Ramathibodi นะคะ ก็โรงพยาบาลรามาเรานี่ก็ทำหลายอย่างเลยค่ะ ในด้าน pre-operative นะคะ ก็คือจะมีการให้ education กับผู้ป่วยนะคะ มี early discharge planning นะคะ แล้วก็ มีที่รามาเราทำ VTE prophylaxis นะคะ แล้วก็มีเรื่องของ antibiotic prophylaxis ด้วยค่ะ ในด้าน intraoperative นะคะ ก็จะมีการทำ active warming นะคะ มี multimodal analgesia นะคะ มี surgical technique ที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็ avoid การใส่ prophylaxis NG tubes แล้วก็ drain ต่างๆนะคะ ก็ในด้าน post operative นะคะ ที่รามาเราก็ส่งเสริมให้ผู้ป่วยมี early feeding นะคะ แล้วก็ early ambulation นะคะ ที่เราก็พยายามที่จะถอด catheter ออกจากตัวผู้ป่วยให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็มี discharge criteria ที่ชัดเจนนะคะ รวมถึงการมี pain management ที่เหมาะสมนะคะ
ต่อไปจะเป็นเรื่อง bowel preparation นะครับ ก็อันนี้ก็เป็น paper ที่กล่าวไว้ว่าการทำ bowel prep bowel นะครับ มันจะเพิ่ม rate ของการเกิด post operative infection complication ต่างๆ นะครับผม ต่อไปนะครับก็คือเป็น paper ที่ทำเกี่ยวกับว่าการที่เรา prep bowel นะครับ มันมีผลต่อความเสี่ยงต่อการเกิด electrolyte imbalance นะครับ ในคนแก่ครับ ต่อไปก็คือเป็น paper การทำ RCT ขนาดใหญ่นะครับ วันนี้เขาก็ได้กล่าวไว้ว่า ไอการทำ prep bowel นะครับ มันจะ มี rate ของการที่เกิด anastomosis leakage นะครับ ไม่ได้แตกต่างกันมากครับ แต่ว่าคนไข้ที่ทำ prep bowel นะครับ จะเกิด rate ของการเกิด abscess หลังจากที่ anastomotic leakage น้อยกว่านะครับผม แต่ว่า complication อื่นๆ อย่างเช่น fascia dehiscence mortality rate นะครับ ไม่ได้แตกต่างกันนะครับผม ดังนั้นเนี่ยก็คือ อาจจะไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องทำการ prep bowel นะครับ ต่อไปจะเป็นเรื่อง NPO time นะครับ ก็คือ จะต้อง NPO time เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็น guideline จาก เป็น American Society of Anesthesiologists นะครับ ก็ได้กล่าวถึง การ NPO ของอาหารชนิดต่างๆ ไว้ตามตารางนี้เลยนะครับ โดย Clear Liquid เนี่ยอาจจะใช้ NPO time เนี่ยสัก 2 ชั่วโมงครับผม อย่างอื่นก็คือจะเป็นไปตามตาราง ต่อไปนะครับก็คือ เราจะให้กินน้ำหวานดีไหมนะครับ ก็คือมีการทำ RCT เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ โดยที่เขาบอกไว้ว่าการให้กิน น้ำหวานนะครับ เป็น จะช่วยลด post operative hospital stay นะครับผมทำแล้วก็ช่วยให้ return gut function ได้ดีขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเรื่อง pain control ครับ ก็คืออย่างแรกเนี่ยจะมาพูดถึงเรื่อง opioid กันก่อนนะครับ Study นี้ก็แสดงให้เห็นว่าการที่ใช้ opioid นะครับ เป็น risk factor ที่สำคัญนะครับ อย่าง significant ของการเกิด post operative ileus นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการพูดถึงเรื่อง NSAID นะครับ การใช้ low dose celecoxib นะครับ จะช่วยลดเรื่องของ paralytic ileus หลังจากผ่าตัดได้นะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามเนี่ย มันก็ไม่ได้ช่วยในเรื่องของการ recovery ของ bowel function ได้ครับ
ต่อไปนะคะจะพูดถึงเรื่อง COVID-19 pandemic แล้วก็ vaccines นะคะว่ามีผลต่อ ERAS ยังไงบ้างนะคะ ค่ะ อันนี้เป็น paper แรกที่นำมานำเสนอนะคะ ก็คือเขาศึกษาว่า COVID-19 pandemic เนี่ยมีผลยังไงกับ ERAS protocol บ้างนะคะ ในแง่ของการใช้งานแล้วก็ผลลัพธ์ค่ะ ซึ่ง paper นี้นะคะก็ศึกษาในประเทศอิตาลีนะคะ เขาเนี่ยได้แบ่งคนกลุ่มคนนะคะที่จะเข้ารับการผ่าตัดเนี่ยออกเป็น 2 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกก็คือกลุ่ม pre COVID-19 group นะคะ ซึ่งจะเป็นผู้ป่วยเนี่ยที่ได้รับการผ่าตัดในช่วงเดือน February ถึง December ปี 2019 นะคะ แล้วก็กลุ่ม COVID-19 Group เนี่ยก็คือกลุ่มที่ได้รับการผ่าตัดในช่วงของปี 2020 ในเดือนเดียวกันนะคะ ซึ่งจะเป็นช่วงของ two waves แรกนะคะของ pandemic ในประเทศอิตาลีนะคะ ผลที่ออกมาเนี่ยนะคะก็คือเขาบอกว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยโควิด-19 นะคะ มี negative impact ต่อ ERAS นะคะ ในแง่ของ adherence นะคะ หรือในแง่หมายถึงว่าการใช้งาน ERAS นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน pre-operative phase intraoperative นะคะ แล้วก็ post-operative นะคะ ซึ่งเขาก็บอกอีกด้วยว่านะคะว่าใน COVID group เนี่ย patient น่ะมีเหมือนกับว่ามี post operative outcome ที่แย่กว่ากลุ่ม pre covid นะคะ อันนี้พูดถึงในแง่ของเรื่อง recovery time แล้วก็การ discharge นะคะ ซึ่งเขาเนี่ยได้กล่าวเอาไว้ว่ามีเหตุผลหลายอย่างนะคะ ที่คาดว่าน่าจะเกี่ยวข้องนะคะ ก็คือเนื่องจากการที่จะadherence to ERAS เนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้กำลังคนแล้วก็ทรัพยากรประมาณหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งเขาก็ค้นพบว่าหลังจากมีโควิด-19 เกิดขึ้นนะคะ คนน้อยลงนะคะ คนถูกเกณฑ์ให้ไปทำงานในส่วนของโควิดมากขึ้น แล้วเขาก็ค้นพบว่าข้อมูลที่เหมือนกับว่าที่จะต้องถูกบันทึก ถ้าหากว่าทำ ERAS protocol เนี่ยลดลงมีข้อมูลสูญหายเยอะมากนะคะ อย่างมีนัยสำคัญในช่วงโควิด-19 ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีก paper หนึ่งนะคะ ที่พูดตรงกันข้ามนะคะ คือเขาก็บอกว่าในช่วงที่เป็นโควิด-19 pandemic เนี่ย มีการ admission ของผู้ป่วยเนี่ยลดลงมากนะคะ ซึ่งก็ส่งผลทำให้เขาบอกว่าเป็น increase in colorectal surgery ERAS pathway นะคะ ในช่วงโควิด-19 เนี่ยอย่างมีนัยสำคัญนะคะ หรือก็คือมีการเหมือนกับว่ามี ERAS pathway compliance ที่มากขึ้นนะคะ แต่ก็ดูเหมือนว่า no significant difference ของตัว length of stay ของผู้ป่วยนะคะ แล้วก็ในแง่ของ post operative เนี่ย ก็ไม่ได้มีการแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญนะคะ ในแง่ของ complication หรือว่าด้าน readmission rate นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพูดถึงเรื่อง COVID-19 วัคซีนนะคะ ที่มีผลในเรื่อง นำมาเป็น pre-operative management อย่างหนึ่งดีหรือไม่นะคะ ซึ่งเขาก็ได้ศึกษานะคะ โดยที่เขาใช้ตัวเปรียบเทียบเนี่ยเป็นตัว number needed to vaccination นะคะ ซึ่ง เพื่อที่จะเหมือนกับว่า prevent COVID-19 related death นะคะ ในผู้ป่วยที่ต้องได้รับ elective inpatient surgery นะคะ ซึ่งเขาก็ค้นพบว่าCOVID-19 vaccination เนี่ยสามารถ ป้องกันนะคะ COVID-19 related post-operative death เนี่ยได้อย่างมีนัยสำคัญนะคะ ซึ่งก็คือ ป้องกันได้เยอะมากเลยนะคะ แต่ในช่วงที่ระยะเวลาที่เขาศึกษานะคะ เขาก็บอกว่าในช่วงนั้นเนี่ย การให้วัคซีนนะคะ ยังไม่ได้เป็นเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่ทุกคน หรือในประเทศส่วนใหญ่สามารถ เข้าถึงได้นะคะ คือในช่วงนั้นเป็นช่วงที่เหมือนกับวัคซีนยังไม่ได้มีมากอย่างเพียงพอนะคะ เขาก็เลยบอกว่า ควรที่จะ prioritizing vaccination เนี่ยให้ในกลุ่ม high risk group ก่อนนะคะ ซึ่งก็รวมไปถึงกลุ่มที่ควรจะได้รับการผ่าตัดด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็เขาก็บอกว่าแต่การที่จะให้ตัวเหมือนกับว่าให้การฉีดวัคซีนเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งของ pre-operative pathway เนี่ย คือมันก็จำเป็นที่จะต้องเหมือนกับว่ามีกระบวนการหลาย ๆ อย่างที่นำมาพิจารณานะคะ เพื่อที่จะ deliver วัคซีนไปให้ถึง ผู้ป่วยที่จะมีแพลนที่จะผ่าตัดนะคะ ซึ่งเขาก็บอกว่ามันจำเป็นที่อาจจะต้องมี เหมือนกับว่าคิดว่าจะต้องฉีดวัคซีนเมื่อไหร่ แล้วควรจะเซตวันผ่าตัดวันไหนนะคะ หรือรวมไปถึงกับว่า จะต้องมีการ develop ของ system เนี่ยเพื่อที่จะป้องกันการติดโควิด -19 ในโรงพยาบาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำ pre-operative COVID swab testing หรือเป็น COVID free surgical pathway นะคะ ซึ่งในส่วนเหล่านี้เนี่ยเขาก็บอกว่าควรที่จะมี further research ศึกษาต่อไปในอนาคตนะคะว่า ควรจะทำแบบไหนเพื่อที่จะได้เป็นเหมือนกับว่ามีวัคซีนมาเป็นส่วนหนึ่งในด้าน pre-operative pathway นะคะ
ต่อไปนะครับจะเป็น role ของโปรไบโอติกในการผ่าตัด colorectal นะครับ paper แรกนะครับเป็นการทำ Meta Analysis นะครับเขาได้ผลวิจัยว่าการให้โปรไบโอติกนะครับผมจะช่วย ลดในเรื่องของการเกิด incision infection นะครับ แล้วก็ pneumonia ครับ แถมเรื่อง first flatus time ก็ดีขึ้นด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ paper นี้ครับก็คือบอกไว้นะครับว่าการใช้โปรไบโอติกรวมถึงการใช้โปรไบโอติกร่วมกับซินไบโอติกนะครับมันมีความปลอดภัยครับแล้วก็ effective ในการช่วยลดเรื่อง post operative infection ต่างๆนะครับ